ลูกคิดถึงพ่อทุกวันไม่นายจากไกลแค่ไหน ลูกยังฝันใฝ่ครวญหา จากไกลจากไกลก็ไกลแต่ตัวหัวใจครวญว่า วอนดินและฟ้า ให้มาพบกัน ลูกคิดถึงพ่อทุกวันคอยเฝ้า ลูกตรม ลูกเหงา ลูกยังคอยเฝ้า พ่อจ๋า กี่เดือนกี่ปีลูกนี้เฝ้ารอ ร้องขอเลยว่า พ่อจงกลับมาหาลูกได้ไหม พ่อจ๋าลูกคอยนับวันเวลา พ่ออยู่บนฟ้า สุดไกล นับดาวจนทั่วนภางามเห็นดาวดวงนั้นคือพ่อใช่ไหม แสนเจ็บในใจ ไม่ลืม พ่อจ๋าอย่าห่วงลูกนี้อยู่ได้ เฝ้ามองลูกไว้ ลูกคือดวงใจ พ่อจ๋า หลับตาได้ฝันเท่านั้นก็พอ ลูกขอเพียงว่า ให้พ่อกลับมา ในฝันลูกพอ พ่อจ๋า ลูกคอย นับวันเวลา พ่ออยู่บนฟ้า สุดไกล นับดาวจนทั่วนภางามเห็นดาวดวงนั้นคือพ่อใช่ไหม แสนเจ็บในใจ ไม่ลืม พ่อจ๋าอย่าห่วงลูกนี้อยู่ได้ เฝ้ามองลูกไว้ ลูกคือดวงใจ พ่อจ๋า หลับตาได้ฝันเท่านั้นก็พอ ลูกขอเพียงว่า ให้พ่อกลับมา ในฝันลูกพอ หนุ่ม ทุ่งกระโจมทองฝากเพลงรักลอยล่องสู่ห้อง ใจฉัน
เออ เออ สุย ชาย เอย ทางบิน เบือนได้เมือง ไม้ ชม เถิด เลิศชม ชายรูปยักษ์ ไอ จนหมด อ่อน อ่อนแอนเอว กลม ดูช่างอา ชมสมเกียรติยศ ยักษ์สีเอ๋ยยักษ์สีแสงสวย เอวร ระทวยสำรวยทั่ว ตน
ถ้าจะจบตบมือครับ
แล้วก็ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งนะครับสำหรับอาจารย์เกมนะครับก็ได้รับลูกนะก็จะเป็นผู้เติมนะครับ นะครับสำหรับรางวัลน้ำใจ
ก็จะมีคุณลักษิตสุมนัสนะครับประธานสภาเทศบาลตำบลหลักห้านะครับท่านสทจรูญทรัพย์สิรินะครับ เรือตีเรือตีหวนปิ่นประดับนะครับและสทประสงค์ อังคสอนนะครับสมาชิกสภาเทศบาลตำบลหลักห้านะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทั้งสี่ท่านนะครับ
แขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน กับผม วัชรพงศ์คุณเกตได้รับฉันทานุมัติจากคณะท่านเจ้าภาพ ให้เป็นผู้นำเรียนประวัติของคุณพ่อมานะคงเมืองเพื่อเป็นเกียรติเป็นอนุสรณ์แก่ผู้วายชน วันนี้เป็นวันที่ครอบครัวและญาติมิตร และผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน ได้มาพร้อมกันณสถานที่แห่งนี้ เพื่อ รวมประกอบร่วมประกอบพิธีฌาปนกิจศพของคุณพ่อมานะคงเมืองผู้วายชนสิริอายุหกสิบสองปี คุณพ่อมานะคงเมืองเป็นบุตรของนายเฟื่องและนางอ่อน ซึ่งได้อบรมเลี้ยงดูท่านจนเติบใหญ่ เป็นผู้มีความขยันอดทน และดำเนินชีวิตด้วยความสุจริต ผู้วายชนมีบุตรทั้งหมดสามคน คนที่หนึ่งได้แก่นายโสพลคงเมือง คนที่สองนายธนนท์ชัดชามา คนที่สาม เด็กชายสลิงคารชัดชามา ตลอดระยะเวลา ที่คุณพ่อมานะคงเมืองมีชีวิตอยู่ ท่านเป็นผู้อุทิศตน ทำหน้าที่ของตนอย่างเต็มที่เต็มความสามารถ เป็นที่รักและเคารพของบุตรหลาน รวมถึงลูกศิษย์ และผู้ได้ใกล้ชิด ด้วยอาศัยอัน ความดีความเมตตาและความจริงใจ ในช่วงระยะหลังคุณพ่อมานะคงเมืองได้ล้มป่วย และเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลดำเนินสะดวกตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จนถึงวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ต่อมา ได้ย้าย เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลบ้านแพ้ว ตั้งแต่วันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และได้ถึงแก่กรรมลงอย่างสงบในเช้าวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา แปดนาฬิกายี่สิบนาทีด้วยโรคมะเร็งตับระยะสุดท้าย แม้ร่างกาย ของคุณพ่อ จะจากไปแต่คุณงามความดีความเสียสละ และความรักที่มีต่อครอบครัวและศิษยานุศิษย์จะยังคงอยู่ในความทรงจำตลอดไป อันกุศลใดที่เป็นกรรมไม่ดีซึ่งคุณพ่อมานะได้ล่วงเกินต่อท่านทั้งหลายเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ทั้งต่อหน้าและลับหลังโดยเจตนาและไม่เจตนาขอให้ท่านทั้งหลายโปรดอโหสิกรรมนั้นให้แก่คุณพ่อมานะคงเมืองด้วยเถิดกุศลใด ที่เป็นคุณงามความดีซึ่งคุณพ่อมานะได้ทำไว้เมื่อครั้งยังมีชีวิตชีวิตอยู่ขอได้โปรดมาเป็นพลังอำนวยผลดลบันดาลส่งให้ดวงวิญญาณคุณพ่อมานะคงเมืองไปสู่สุคติในสัมปรายภพด้วยเถิด ขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ยืนตั้งใจสงบนิ่งเพื่อไว้อาลัยให้แก่คุณพ่อมานะคงเมือง
ชีวิตพ่อมีแต่ให้ไม่รู้จบ รักเคารพพ่อด้วยใจไม่ห่างหาย กราบวันทาศพพ่อด้วยอาลัยทั้งใจกาย เคารพพ่อด้วยผูกพัน ชีวิตพ่อเป็นแบบอย่างให้แก่ลูก เดินทางถูกถึงที่หมายได้ดังฝัน ประสบโชคมีสุขทุกคืนวันเป็นมิ่งขวัญพันผูกลูกร่มเย็น ตั้งแต่นี้ไม่มีแล้วคุณพ่อ ไร้วี่แววหาไหนก็ไม่เห็นเคยปรึกษาคุยสนุกทุกเช้าเย็น ต่อนนี้เป็นสุดแต่กรรมจะนำไป ลูกหลานญาติมาส่งพ่อในวันนี้ ต่างล้วนมีใจรักมั่นไม่หวั่นไหว ถึงอยู่ห่างแห่งหนตำบลใด ทั้งใกล้ไกลมาส่งพ่อ ให้ไปดี ขอกุศลผลบุญลูกเมียสร้างโปรดนำทางให้พ่อไปสุขี อยู่เป็นสุขบนชั้นฟ้าสุขาวดี อันเป็นที่สุขสันต์นิรันดร์กาล หากชาติหน้าเกิดใหม่ได้พานพบ ขอประสบพันผูกเป็นลูกหลาน ได้ตอบแทนพระคุณนานแสนนานเหล่าภัยพานไม่พลาดเราจาก กัน ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ
ประเสริฐโสภานะครับเลขานุการรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับให้เกียรติขึ้นทอดผ้าบางสกุลนะครับและเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในการวางดอกไม้จันทร์นะครับขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ขอกราบอาราธนานิมนต์ท่านพระครูอนุบูลวรากรนะครับเจ้าคณะตำบลบัวงามเจ้าอาวาสวัดปราสาทสิบหลักห้านะครับ พิจารณาผ้าบางสกุลและเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในการวางดอกไม้จันทร์นะครับขอกราบอาราธนานิมนต์ครับ
กุศลธรรมาอกุศล ธรรมาอาพยากตา ธรรมา กุศล อันวโย ธรรมาวตากุศลังเจตังอุปานังโหติโสมานัสสมคตังญาณสัมปโยตังรูปาลมนังวาสา ธาลมนังวาคันธาลมนังวาลสา มนังวาโผฏฐาพา มนังวาธรรมา มนังวายังยังรูปัง ตัสเมสมเยตาโสโหติอวิเสโตโหติเยวาปนาตาสมิสมเยอันเยเปอากุสเลสโมปันนาโรติโยธรรมะวิเนธรรมะกุศลเหตุปัจจโยอารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอา ยปัจจโยเนสยปัจจโยอุปเนสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกรรมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยฌานปัจจโยมัคคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปโยตปัจจโยอาทิปัจจโยนาทิปัจจโยวิกตปัจจโยอวิกตปัจจโยอภิยาตเส จะเนจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง ท่านใดที่ทำกุญแจรถจักรยานยนต์นะครับ ที่ตกหายนะครับให้มารับได้ที่ประชาสัมพันธ์นะครับ ท่านใดนะครับที่ได้ทำกุญแจรถจักรยานยนต์ตกนะครับ ให้มารับได้ที่ประชาสัมพันธ์นะครับ และในวันนี้นะครับทางคณะเจ้าภาพโดยคุณภรรยาคุณธิดาแสงสว่างนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่ได้ให้เกียรติมาร่วมไว้อาลัยกับคุณพ่อมานะคงอุดม เป็นวาระสุดท้ายในวันนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ และขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับ และในขณะนี้นะครับมีกุญแจรถยนต์อีกหนึ่งดอกนะครับ ของท่านใดนะครับที่ทำกุญแจตกหายนะครับ ให้มารับได้ที่ประชาสัมพันธ์นะครับ กุญแจรถยนต์โตโตโยต้านะครับ ของท่านใดนะครับที่ทำตกหายนะครับ และมีกุญแจ รถจักรยานยนต์หนึ่งครับอีกหนึ่งดอกนะครับท่านใดนะครับที่เราจะตกนะครับ เดี๋ยวท่านจะกลับบ้านไม่ได้นะครับ